สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับพระเอกรูปหล่อของเรานะคะซุปตาร์แดนเซอร์นะคะเงินล้าน
คำถามสุดท้ายยังคือทอดแต่ก่อนบ่ได้ เห็นลำดอกน้ำใจ
น้องต้าวหยองยุคลเดช
อยู่ แต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งสิโดนเจ้าเป็นเอาพบรักมานั้นบ่เศร้าบ่น้องน้อง
หรือต้าวหยองพล ล่ำนะคะ ในการครั้งนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะบางครั้ง
พบรัก เศร้าบ่น้อง เจ้า
น้องก็ไม่สบายนะคะนี่ก็อุตส่าห์ขึ้นเวทีก็เห็นว่า
บ่ได้แค่เพียงพบน้องก็ถูกใจ หากแล้วจะรู้ความจริง
เสียง ไม่ค่อยสบายเสียงไม่ค่อยมีนะคะ
บอกเลิกคบหาแต่น้ำตาก็ยังหยุดไหลเลิกคบจะจบบ่ได้คิดฮอดน้องไว้
ยังไงก็ฝากให้เป็นกำลังใจ น้องต้าวหยองยุคลเดชน้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะน้องก็
เลิกคบจะจบบ่ได้คิดฮอดน้อง
ทำงานทั้งกลางวันกลางคืนวิ่งหลายรอบวันวันหนึ่งนะคะ
ใจ มีน้ำตา
ก็ เราก็คงเห็นใจน้องๆนะคะ แม่ๆเนาะยังไงก็
ใจลาผู้มาช้ายังโมสิแฟนเขาเราดีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา
ขอโทษขออภัยด้วยถ้าเสียงน้องไม่ชัดเจนนะคะน้อง เป็นหวัดหรืออะไรประมาณนี้เห็นบ่นว่า
ใจลาแต่ยังมองหาน้องอยู่ตลอดขณะที่ไอ้คิดฮอดเขาคงโดนกอดด้วยภรรยาเรื่องกอดแห้งๆก็อาจแสดงได้ยามพบตา
เจ็บคอนะคะยังไงก็ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานนะคะน้องแพทพีรพัฒน์แฟนเพจนะคะ
ผู้มาช้าได้แค่
แล้วก็แดนเซอร์ RB ทุกเซตนะคะ
แค
เต้นได้สุดยอดฝากเป็นกำลังใจให้ระเบียบวาทะศิลป์
่เพียงคิดฮอ ด
พ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะ
คำถามสุดท้ายยังคิดฮอดแต่กอดมาได้คิดตัวคำถามเราไปอยู่ในใจบ่ใจจอยบอกน้องแฟนเขาไอ้ก็สิแค่เพียงคิดฮอดเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเขาเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือ เก่า ทำใจลาผู้มาใช้หมูสิงแฟนเขาเราดีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา ทำใจลาแต่ยังมองหาน้องอยู่ตลอดขณะที่ไอ้คิดฮอดน้องคงโดนกอดด้วยภรรยาอยากกอดแห้งๆบ่อาจแสดงได้ยามพบหน้าที่ผู้มาช้าได้แค่สบตาหรือตาบอดที่ผู้มาช้ามีวาสนาแค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดท้ายที่ยังคือนอนแต่กอดมาได้คิดทวนคำถามเราไปอยู่ในใจก็ทำใจจอยบอกน้องแฟนเขาไอ้ก็สิแค่เพียงคิดฮอดคิดฮอดอยู่ใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้ คือ เก่า ช่วงนี้ระเบียบวาทะศิลป์นำพาพี่น้องร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ เทศกาลงานบุญเดือนหกพี่น้อง